ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทางยูทูบทั้งหลายทุกท่าน มื้อนี้ก็มีเรื่องสิเว้าเนาะ เว้าสู่ฟัง ว่าเป็นหยัง <laughs> พี่คืออยากเฮ็ดช่องยูทูป จุดประสงค์ของพี่ก็คือ หนึ่ง อยากให้คนรู้จัก รู้จักแล้วเป็นหยังคืออยากให้คนรู้จัก เพราะว่าอย่างขี้หลายเนาะ ก็ถ้ามีของในบ้านหรือว่าในหยังก็ เวลาเราโพสต์ขายโพสต์หยังมันก็ง่ายหั้นนะ สำหรับพี่เดะล่ะ เพราะว่าพี่สิเล่นอยู่สองอย่างเนาะ Facebook กับ YouTube Instagram ก็เล่นบ่เป็น <laughs> Instagram นี่เล่นบ่เป็น Twitter ก็เล่นบ่เป็น สิเล่นเป็นแค่ LINE LINE ก็เป็นบางเทื่อ บางเทื่อก็ยังบ่เป็น อันดับสอง มันก็มีเหตุผลเนาะ ก็ค่าว่า ที่แรกว่าอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์พู้นใด โอ้ย แต่ว่าก็เนาะ มันก็แต่ละคนมันก็บ่คือกัน ที่แรกว่าสิขายออนไลน์ มันก็มีเหตุแล้วก็ปัจจัยของมันอยู่หั้น ก็เลยบ่ได้ขาย ที่จริงมันก็บ่ยากดอก แต่ว่าแนวว่าง่ายๆ มัน เนาะ <laughs> ก็คงสิพอกันรู้เป็นหยังคือเฮ็ดบ่ได้ บางเทื่อบางเรื่องก็ได้เนาะ มันบ่ได้เกี่ยวกับเรา แต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยรอบข้างที่เฮ็ดให้เราบ่ทันเฮ็ดตอนนี้ ก็เลยลงแต่ยูทูปกับเฟซบุ๊กแค่นั้น ก็ยูทูปก็บางคนว่า อุ้ย บาดนี้เลาสิได้เงิน ก็บ่ได้คาดหวังถึงปานนั้น อันดับแรกให้มันผ่านหลักเกณฑ์เขาซะก่อนนะค่ะ ยามเว้าก็เบี้ยว <laughs> ยามเว้าปากก็เบี้ยวไปทางข้าง โอ๊ย อายุหลายแล้วจ้ะ มันก็เลยไปทางใหม่นะ มันก็เฮ็ด มันก็โอกาส มันก็บ่ทันเหมาะนำแหน่ เฮ็ดหยังก็ได้ มันก็หาเฮ็ดตัวมันเหมาะ แต่ขนาดบางเทื่อเป็นเล็กๆน้อยๆ มันก็ยังบางเทื่อมันก็ยังเป็นเรื่อง เราก็หาเฮ็ดอย่างอื่นเอา แต่ว่าก็ยูทูบก็หวังผลอยู่บ่ มัน จริงๆ แล้วมันก็หวังอยู่แล้วแต่ละคนที่เฮ็ด เพียงแต่ว่าไผสิได้เร็วได้ช้า คือของพี่มันอาจสิปีหนึ่งก็ได้ หรืออาจสิ <laughs> บ่ได้ก็ได้ แม่นบ่ล่ะ บ่ได้หวัง แต่ว่าหั้นเฮ็ดไปเรื่อยๆ ทั้งหวังก็หวังอยู่ แต่ว่าบ่ได้หวังจนเกินเราเอื้อมนะ เกินเราเอื้อมให้มันถึง เราก็จะหวังเท่าที่เราเฮ็ดได้เนาะ ตอนนี้ก็หาแต่ 100 กว่าคนเนาะ บ่เว้าดอกเฟซบุ๊กมันคนติดตามหลายอยู่แล้ว เฟซบุ๊กนะ แต่ว่ายูทูบมันคนติดตามบ่ทันหลายเด้ เพราะว่าเป็นมือใหม่เนาะ เริ่มจากศูนย์เลยเนาะ บ่มีคนรู้จักเนาะ รู้จักก็แค่ในเพื่อนๆ ในเฟซบุ๊กของพี่เท่านั้น แม่นบ่ล่ะ ถ้าผู้ใดลิโตนหรือว่าอันนี้ลงสงสาร ก็เข้ากดให้แหน่เด้อจ้า เข้ากดไลก์กดแชร์ให้แหน่ แสดงความคิดเห็นให้แหน่ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งได้จักคลิป น่าสิ 20 คลิปนี่ล่ะ <laughs> ได้ ไปหม้องใดพ้อไสถ่าย <laughs> บางเทื่อบ่ได้ตัดต่อก็ลงเลย แต่ว่าตัดก็บ่ทันเป็นดอก เบิดแต่ลงเพลงเป็น ยูทูบมือใหม่คักแน่เดะ ไอ้มือจับไม้จับบ่ได้มี บ่ได้มีเลย บ่ได้มีเลย ใช้มืออย่างเดียว <laughs> อ้าว ก็เฮ็ดไปตามมันสภาพมันมีเนาะ เฮาสิไปดิ้นรนหยังหลายเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ว่าสิคาดหวังกะดักกะเดือ แค่ว่าให้มันผ่านกฎเกณฑ์เพิ่นไปก็ได้ เอาส่ำปีหนึ่งเนาะ ให้มันผ่านเกณฑ์เพิ่นก็ว่าดีแล้วเนาะ เพื่อปีหนึ่งก็สิบ่ได้อันนี้บ่ <laughs> เอาปีหนึ่งให้มันผ่านกฎเกณฑ์ก่อน <laughs> บ่คาดหวังแบบว่า โอ้ย ต้อง โอ้ย เพิ่น บางคนว่าสิได้เงินเดือนแล้วว่าซั่น เงินเดือนอยู่ไส แสดงว่าเขาเจ้าบ่ฮู้กฎของไอ้ยูทูบว่ามันเป็นจั่งใด กฎระเบียบของเขา ว้าว ก็เว้าไปซั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็แฮ่งอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นตานอนคือหยังนี่ได้ <laughs> ช่องยูทูบก็นาลี นามสาลี ก็บ่ค่อยมีหยังหลายดอกจ้ะ แต่ว่าก็มีสาระอยู่เด้อล่ะ แต่ <laughs> บ่แม่นว่าสิมีแต่อันนี้ซื่อๆ ก็มีสาระอยู่ เห็นว่าก็ได้ <laughs> เห็นว่าข้อยจั่งซี้ก็ได้ <laughs> แข้วว่องๆ <laughs> สัญลักษณ์เด้อจ้ะ เอกลักษณ์ <laughs> เขาว่าคือบ่จัดฟัน โอ้ย สิให้เอาเงินมาแต่ไสมาจัด แต่สิกินไปมื้อๆ ก็เทิงยาก แต่ว่าก็บ่อึดดอกล่ะว่า ส่ำไอ้อันนั้นหั้น แต่ว่าถ้าสิไปเฮ็ดจัดฟันมันก็หลักหมื่นเนาะ หลักหมื่นเราก็เอาไว้ให้ลูกเราดีกว่า <laughs> เอาไปจัดฟัน ไปเฮ็ดฟันเทียมแล้วเด้อจ้ะ ไปเฮ็ดฟันปลอมแล้ว จักไปหลงถิ่มไว้ไส ฟันหยังก็เขาเอิ้น ฟันโครงการนะจ้ะ จักไปเฮ็ดถิ่มไว้ไส ใส่คือๆเดะ โอ้ ข้อยก็ โอ้ เป็นตาเบิ่งโลดล่ะเนาะ ข้อยมีฟัน <laughs> แต่ว่าตอนนี้ข้อยบ่มีฟัน <laughs> แต่ว่ามันก็เริ่มห่างออก ห่างออก เริ่มขยายออก แต่ก่อนมันสินิดเดียวหนึ่งเด้ แบบพอลงไปมันก็เริ่มห่างออก ห่างออก แทนที่มันสิ บ่แม่นมันยัง <laughs> ผู้ใดคือข้อยอยู่บ่ <laughs> ฟันห่างๆคือข้อยอยู่บ่ เขาโซกันแต่เรื่องหวย เดี๋ยวจักมื้อสิไปถามผู้เขาถูกหวย เขาถูกหวยดีๆเด้บ้านข้อยเด้ ผู้ใดได้เบิ่งก็ฟังไว้เด้อ สนใจละมาทางบ้าน <laughs> เขาถืกแต่ว่าข้อยหั้นบ่เล่นก็มัน ข้อยหั้นเล่นบ่เป็นหวย จักสิตีแบบใด แต่เขาเจ้าฝันเขาก็ตีเป็นเลขถูกโลด แม่นความเขาโลดเดะ ส่งดอนหอทางในบ้าน โอ้ เขาตีเป็นเลขดีเดะ ตีแล้วก็ถูกของเขาเดะ แทบสิว่าบ่พลาดโลดนะ ฮ้วย แม่อ่วมโลดนะแม่ เนาะ ตอนนี้มันก็มีหลาย หลายเนาะ บ่จักเลขรัฐบาล เลขไทย เลขลาว เลขฮานอย ฮานอยพิเศษ ลาวเดอะสตาร์ ลาวอิหยัง อู้ หลาย บ่ทน ผู้ใดมักสิเสี่ยง เสี่ยงทางนี่ ถนัดโลดนะ บ่ต้องเฮ็ดหยังก็ได้ เฮานอนเว็นเอาก็ฝันเอาโลดก็ได้ <laughs> โอ้ย ม่วน ก็ม่วนเดะล่ะ ไปเบิ่งเขาเจ้าไอ้อันนั้นเนาะ ไปเบิ่งเขาตีเลขหั้นนะ เขาเอิ้นแปลเลข ทายเลขเนาะ ยามเขาฝันแต่ละเทื่อ เฮาก็ไปนั่งในวงเขาเจ้า แต่ว่าเฮาหั้นบ่มีส่วนเกี่ยวข้องดอก หากไปนั่งเบิ่งซื่อๆ เขาก็สิแปลจั่งซั้น แปลจั่งซี้ บาดพอซื้อของเขามันก็ถืกของเขา เขามีความสามารถพิเศษพวกนี้ <laughs> อิหยังก็เขาว่า <laughs> โอ้ สิว่าหยังเนาะ พวกเกรดเอ อิหยังก็เพิ่นว่า พวกเกรดเอนี่สิมักเป็นลูกน้องพวกเกรดเอฟ <laughs> พวกเกรดเอ พวกเกรดบีนี่สิเป็นลูกน้องของไอ้ <laughs> มันสิมามีไล่ๆกันมาระดับ เดี๋ยวมื้อใหม่สิเว้าให้ฟังเรื่องเกรด <laughs> มันสิเป็นอันนี้ดอก มันสิเป็นคำเว้าตลก มันก็แม่นของเขาเด้ล่ะ บาดพวกเกรดเอนี่ ต้องไปไอ้เด้ ต้องไปหาพวกที่บ่มีความรู้ <laughs> คือพวกหมอดู พวกที่จบสูงๆนี่ สิมักไปหาหมอดู <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่มีความมั่นใจ บาดนี้หมอติดเอฟหรือว่าติดศูนย์นี่สิตั้งตนเป็นใหญ่ <laughs> เป็นเทพเจ้า หมอเกรดเอ พวกเรียนดีๆ หัวดีๆ นี่ต้องไปกราบไปไหว้ สังเกตเบิ่งโลด มันจะเป็นแบบนั้น เขาเคยบอกมันมีสาระอยู่บ่เหรอ ข้อยเว้าเรื่องยูทูบเด้เนาะ มันคือตวง ลวงไปเลยทางใหม่ มื้อใหม่สิเว้าเรื่องนี้ละให้ฟังจ้ะ ครับ <laughs> สิพาไปเบิ่งวัด วัดภูยอดเงิน วัดภูยอดเงิน แต่ก่อนมันกะ โอ้ เอาเล่าเรื่องตัวนี้บ่ แต่ว่าก็เหิงละได้ละเนาะ วัดภูยอดเงิน แต่ก่อนมันก็ฮ่องสะแนน เขาเอิ้น เขาบ่ได้ว่าภูยอดเงินดอก เขาก็ว่าภูยอดเงิน พระอาจารย์เพิ่นมาสร้างใหม่ แต่ก่อนก็ฮ่องสะแนนแล้วเว้ย ถ้าสิเว้านำเว้า แต่กี้ผีหลายตั๊ว ผีอยู่หั่น อยู่ฮ่องสะแนน แต่ว่าเดี๋ยวนี้พระอาจารย์มาอยู่ โอ้ เพิ่นก็สิพออยู่ของเพิ่นบ่จักละ วัด ผู้ใดก็เร่งไปหาแต่เพิ่นได้ละ พระอาจารย์อุทัย จักมื้อสิไปขอถามเพิ่นอยู่ ขอสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ เพิ่นสิให้สัมภาษณ์อยู่บ่เนาะ <laughs> แต่ว่ามื้อนั้นข้อยไปวัดภูยอดรวย พระอาจารย์เหลืออยู่ผู้เดียว อยู่องค์เดียว ข้อยก็เลยไปกราบนมัสการเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า โยมออก เพิ่นว่า โยมแม่ออก เพิ่นว่า หั้นเห็นบ่ หั้น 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 เพิ่นว่า หั้น หั้น เพิ่นว่า มันมาแล้ว มันมาแล้ว เพิ่นว่า อิหยังขะน้อย ก็เลยว่า นั่น มันลงมาให้โชคให้ลาภแล้ว เพิ่นว่า กะปอม เอ้ย อย่าว่ากะปอมเนาะ กิ้งก่าใหญ่ หั้น เพิ่นว่า นั่นเห็นบ่ นั่นน่ะ เพิ่นว่า มันมาแล้ว มันให้โชคให้ลาภแน่ เพิ่นว่า อันนี้พอกะปอมมา หมอไก่ก็มา หมอหมาก็มา พระอาจารย์ก็เลยว่า 98 เด้อโยมบอก โยมบอก 98 บ่ 98 ก็ 89 แค่นั้นละ โยมออกซื้อไว้แหน่ ว่าซั่น โอ้ย พระอาจารย์เอ้ย ว่าซั่น บอกก็บอกคนผิด พระอาจารย์ ว่าซั่น ขะน้อยนี่แม่นบอกก็บ่ซื้อแหล้ว แม่นว่าให้โชคให้ลาภก็คือสิบ่ได้นำดอก เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นว่า นายเด้ เพิ่นว่า ซื้อแหน่เป็นหยัง เพิ่นว่า ข้อยก็เลยว่า โอ้ย ขะน้อยบ่มักเลย ให้ซื้อก็บ่ซื้อแล้ว ว่าซั่น บัดพอมายามมื้อแลง มันก็แม่นของเพิ่นอีหลีเด้ ส่ำพ่อเขาเจ้ามักไปหาพระอาจารย์ หรือว่าไปหาอันนี้เนาะ มันก็แม่นของเขาเด้ล่ะ แม่น ข้อยก็ไปภูอันนั้นยอดรวยนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นเหลือพระอาจารย์อยู่องค์เดียว เพิ่นก็มีสองคนเนาะ โยมพ่อออกกับโยมแม่ออก ก็คือข้อยนี่ล่ะ สองคนแค่น่ะ <laughs> เพิ่นบอก <laughs> ข้อยหั้นบ่ซื้อ มันก็แม่นความเพิ่นเดะ ตรงๆ บ่มีแปลกปลอมเลย นั่นแม่ออกเพิ่นว่า อันเด้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภแล้วเพิ่นว่า ไอ้อันนั้นนะ กะปอมมันสิลงมาแต่เทิงเนาะ กะปอมกา มันหั้นตัวใหญ่ดอกพี่น้อง มันตัวใหญ่ พอลงป่าแล้วเพิ่นก็เลยว่า ฮ้าน เพิ่นมาให้โชคให้ลาภแล้วว่าซั่น ซื้อเอาแหน่โยมออกว่าซั่น โอ้ย ทางนี้ก็ว่า โอ้ย ขะน้อยบ่แม่นผู้มักเลขแล้วพระอาจารย์ว่าซั่น ทางนี้ก็ตอบไปโลด แม่นว่าให้โชคให้ลาภก็คือสิบ่ได้เพิ่นว่า เอ้ย เรื่องมันก็ บาดพอตกมายามมื้อแลงแม่นความเพิ่นอีหลี แต่ว่าก็ให้เพิ่นเอาซะเนาะ ผู้มีโชคมีลาภ ข้อยก็หาทางใหม่ของข้อย ค่ะ ผู้ใดบ่อันนี้ก็ลองไปเบิ่ง แต่ว่าก็สิเจอแต่ลูกศิษย์เพิ่นดอก <laughs> ตัวพระอาจารย์เพิ่นเองก็อยู่วัดภูยอดรวยพุ้นละ <laughs> วัดภูยอดรวยก็คึกคักว่าแม่นอันนั้นพู้นแหล้ว อุ้ย คนนี่ คนว่าแม่นไปเที่ยวนะ ว่าแม่นไปสวนสนุกพู้นละ คนเต็มโลดแต่ละมื้อแต่ละเว็น จ้า สุดท้ายนี่ก็ฝากแหน่เด้อจ้า อยู่ทางยูทูบเด้อจ้า นาลีนามสาลีจ้ะ ถ้าเข้ายูทูบบ่ได้ก็เข้ากูเกิลนะจ้ะ เสิร์ชหา เพราะว่ามันยังอันนี้ <laughs> เพราะว่ามันยังคนติดตามบ่ทันหลาย ก็สิว่าให้เข้ากูเกิล ค้นหานาลีนามสาลี มันก็สิขึ้นเฟซบุ๊กนาลีนามสาลี ยูทูบนาลีนามสาลี มันสิมีไอ้ช่องยูทูบสิมีสองช่องเด้อจ้ะ เข้าอันหนึ่งสิเห็นแต่ข้อยกับลูกชาย ตัวนั้นบ่แม่นเด้อจ้ะ ตั้งแต่บ่ได้ลบออก <laughs> เข้าไปนั่นสิเห็นข้อยกับลูกชายหั้นบ่แม่น ต้องเห็นข้อยกับถ้ำภูผาหลวงนั่นนะ น้ำตก ข้อยอยู่กับน้ำตกดอก <laughs> เสิร์ชเข้าไป เสิร์ชเข้าไปเด้อจ้า ลองเข้าไปเบิ่งเด้อจ้า นาลีนามสาลีเด้อจ้า ถ้าเข้ายูทูบบ่ได้ก็เข้าเฟซ <laughs> แฮ่ เข้ายูทูบบ่ได้ก็เข้ากูเกิล เข้าลุงกูเกิล <laughs> ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากติดตามนำแหน่ มื้อนี้ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝน จักสิไปถ่ายหยังเลย นั่งถ่ายเจ้าของเอง อยู่นี่แหละ หน้าตาก็พอใช้ได้อยู่ดอกเนาะ พอไปวัดไปวาได้อยู่ดอก <laughs> ลืม เอาบ่ทันจบ ให้มันพอ 15 นาที แหม ว่าสิพอแล้วจ้ะ มื้อใหม่จั่งเว้าให้ฟังจ้ะ มื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หวัดดีบ่ได้เด้อ มือถือกล้อง <laughs> ถ้าสิมาเฮ็ดจั่งซี้มันสิเป็นอมิตรภูต มันบ่แม่น <laughs> เฮามันคนไทย ถ้าไหว้เฮาต้องสองมือโลดจ้า จ้า แค่นี้ล่ะค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ